วันนี้เปิดกล้องที่วิวหนึ่งนะครับ แต่เราวิ่งมาจากลานคูบาแล้วนะครับ นี่คือละอ่อนนะครับละอ่อนนะครับ ฮบนะครับให้ครับให้จะเอาหมวกนะครับ <laughs> ให้จะเอาหมวก เข้ามาถึงตรงนี้เดี๋ยว stop ก่อน เกื <laughs> อบชั่วโมงเอ็ด
ชั่วโมงเลย
ตี 5:50สตาร์ทถึง 6:57 ชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ นี่ ดูเส้นขอบฟ้าวันนี้ <laughs> ตีนฟ้ายกกำลังงาม
กำลังงาม
ครับ
เดี๋ยวไอ้ พระอาทิตย์แมนมา
ตีนฟ้ายกกำลังงาม
วันนี้ขึ้นมากับย้อนพระอาทิตย์แล้วเนาะ
ครับ แต่นี่นะ
มาแต่กี้ไอ้หมู่1,100ล่นถึงไหนล่ะ อยู่ลูกนี่
ณจุดวิวหนึ่งครับ
ฮะ
อยู่ที
ลูกไหม่
6:58 หรือว่าเกือบ7 โมงนะครับ เราสตาร์ทมาอยู่ประมาณ ตี 5:55 50 ชั่วโมงหนึ่งนะครับกับ6 กิโล จากลานคูบามาวิวหนึ่ง ช่วงหน้าหนาวก็จะประมาณนี้ครับ7 โมงแล้วแต่วันยังบ่ขึ้นเด้อ ตั้งนี้ก่อนฮะปุ้นก่อนแต่วันก่อน แม่นก่อน
เนี่ยครับ
ปุ้นเนาะ
เนี่ยครับคุณนะ พ่อแม่นะ
อยู่ทางใต้นี่
ขวาสุดอะที่แสงเข้มแสงแห้ง
เจ๊คือมันมา
ที่มันเริ่มแจ้ง
นะเพื่อนนั่นอะที่ดอยน่ะ
อ๋อประมาณท่าน
ที่ดอยขึ้นนั่นน่ะ รอมันแม่นน่ะไม่หรอกโฟกัสไม่หรอก
ไปถึงไหนครับวันนี้
วันนี้เราจะไปไหนดี คุณช่างเคียนเลยบอก คุณช่างเคียนหรอก
เอาให้ทั่ว
แล้วก็ลงมา
ดูลองดู
วังบัวบาน
วังบัวบาน
ลองดูว่าจะเป็น
ผากองสนใจไหมครับผากลอง
เนี่ยถ้าจะถามเสื้อที่บ้านนี้ก่อน
ผากองก็สนใจนะ
น่าสนใจไปกัน
แต่ว่าห้าว่าอีหรือ
ไปกันต่อครับ ตอนนี้ แนว5 กิโล93 9แนวครับโซเด็กเล่นของเล่นนะครับ
จะเอาจะเอาจะเอา
โซเด็กเล่นของเล่นกันครับ
จะเอาจะเอา
ไปกันต่อครับ ยาว จากวิวหนึ่งไป วิวสองครับ กี่โมงครับ
ตอนนี้ 7:57ละ
7:57 ขึ้นถึง พระธาตุดอยสุเทพเป็นที่เรียบร้อย
ธาตุดอยสุเทพแล้ว
ครับตอนนี้ผม stop นาฬิกาไปแล้ว พอขึ้นถึงแล้วปั๊บเราก็จะ จดกันแล้วครับโอ้ยหลงลวงให้ดูไอ้หลงลวงฮ้อนกัน
ข้าวโพดหวาน ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไอ้หลงลวงไอ้หลงลวง
อ่ะ หอยเบิร์ด
พลังงาน พลังงาน เดี๋ยวรอกาแฟก่อนบ่
ใช่
เดี๋ยวรอกาแฟก่อน เคยกินแล้วนี่อร่อย แล้วคนขายอยู่ไหน
ขายปั้นข้าวเหนียวอยู่
คนขายกินข้าวอยู่ปุ่นเหรอ คนขายอยู่นี่ครับ คนขายมากินข้าวครับ ผมเอาคาปูร้อน เอ๊ะเอาอย่างเหมือนกันก็
ลาเต้ร้อน
ลาเต้ร้อน มาแล้วครับแม่ค้ามาแล้ว ใช้ฮิวขอบเนาะ กาแฟฮิวขอบ ถึงจุดหมายดอยสุเทพครับ พักแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปกันต่อ ชิวๆวันนี้ครับ อากาศกำลังดีครับ ระยะทาง13 กิโล 200 เมตรครับ เลยจากคูบาขึ้นมาแล้วนะครับ ให้ดูป้ายครับ อีก2 กิโลนะครับถึงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ คลิปนี้บ่ได้ เน้นถ่ายระยะทางเอาบรรยากาศข้างทางนะครับ เพราะว่าเหนื่อยครับ ก็เลยถึงจุดหมาย สถานที่สำคัญสำคัญเป็นที่เป็นที่ก็จะ เอากล้องออกมาเก็บภาพไว้นะครับ แดดกำลัง ร้อนๆเลยครับ ไปกันต่อครับ จุดหมายของเราคือ ซากุระขุนช่างเคียนครับ
ตอนนี้เรามาถึงภูพิงแล้วครับภูพิง ราชนิเวศ เอากันเหงื่อแตกซิกเลย
อีกกิโลจะถึงร้านข้าวซอยครับ
ให้ประมาณ
เราจะได้เป็น
4-5 โลนะ
อาหารเช้ากัน เริ่ม
ดอยปุย
หิวแล้วครับเริ่มหิวแล้ว เราจะไปกินข้าวเช้ากันที่ บ้านมงดอยปุยนะครับ อีกประมาณ5 โล
5 โล
น่าจะถึงเนาะ
ถึงละ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ
แวะชื่นชมกับ ธรรมชาติและก็ ดอกพญาเสือโคร่งนะครับ ดอกซากุระสวยๆนะครับ ตรงนี้คือผาดำนะครับ จุดผาดำ สองต้นนี้งามมาก ออกก่อนเปิ้นทั้งที่หมูมันมีห้าแหนม มาออก กำลังจะเนาะ หมูมันมาออกแต่มันออกก่อนเปิ้น สองต้นนี้คือหนาแน่นมากดกมาก สุดยอดครับ สวยงามมาก ในระดับความสูงจากน้ำทะเลคือ 1,414 เมตรนะครับ สวยงาม ลานจอดรถก็เต็มอยู่นะครับตรงนี้ถือว่า นักท่องเที่ยวก็ยังมีอยู่นะครับ อันนี้เป็นหน่วยอย่าง หน่วยบาบัตันกะ
ตัน
ฮะ โอ้เรามาพอแล้ว
ตันก็มะนาว
มันขายอย่าง นี่นะครับกำลังแพ็คถุงเพื่อจำหน่ายเลยนะครับ
เอาไปแจกไอ้
อ๋อเอาไปแจกกะ
แจกปีใหม่โมง
อ๋อให้ผมกระจิ้มได้เหรออ่ะ
ได้จ้ะ
ทีละ
แล้วลูกไม่สวยมากันอ่ะ
อ๋อ ปีใหม่มงวันนี้กะ
เจ้า
ค่ะ
บนสนามน้อยบนคนละ
โอ้มา
ได้ยินเสียงเจ้าเจ้าเจ้าเขาเรียกว่าเป็นมีงานอย่างวันนี้เนาะ
ได้ค่ะ
นี่ครับ
กินเลย
เป็นจะเอาไปแจกงานปีใหม่มง ถ้าเป็นตั้งรูปมันนี่ก็เป็นห้องทานน่ะเนาะ
ครับ
เจ้า
ค่ะ
นี่ครับเอสชิมก่อนเลยครับเอสครับ
เดี๋ยวลองชิมก่อนเนาะ
นี่ ปันมัดเป็นถุงเป็นถุงนะเอาไปแจกนะครับ
อืม
อันไหนจะลำเดี๋ยวก่อน
เนาะกินเลย
ใส่ก่อน
กรอบ
กรอบมันก่อน
กินเลย
กรอบหวาน
เอาที่อื่นมาก็ว่าอย่างไร
ต้องเอาที่อื่นมา
ไม่ใช่ที่บ้านเราปลูกแบบนี้เนาะ
อันนี้หมูมี
บ้านเราไม่ได้ปลูกเนาะ
มันหมูได้ปลูก
ไม่สวยอ่ะนอกจาก
ครับ
หมูนะ
ดีมา ไปครับเที่ยวเข้าไปทางไหนครับ ร้านค้าก็จะคึกคักเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้นะครับ ทุกทีนี่มานี่แบบโอ้โห ปิดกันแบบ เงาหงอยเงาเศร้าส้อย และแล้วเราก็จะเจอแล้วนะครับร้านข้าวซอยลุงสุรินทร์ เจ้าเก่า นี่นะครับข้าวซอยลุงสุรินทร์เจ้าเก่า เรียนเชิญครับ
ซอยสุรินทร์ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูเนาะ
เราไปชิมกันดูครับ เราไปชิมกันดู
ข้าวซอยมีข้าวซอยอย่างพ่องครับ ข้าวซอยไก่ครับ
ผมข้าวซอยเนื้อเนอะ ครับเนื้อหนึ่งไก่หนึ่งอยากเข้าซอยลุงสุรินทร์
ต้องลุงสุรินทร์อย่างเดียว ลุงแก้วลุงก่อนนี่หมดแล้ว
ต้องเข้าซอยลุงสุรินทร์เท่านั้น
อย่างเดียวเลย
เอาไปแน่ของจริงก๋วยเตี๋ยวของลุงมา ตั้งแต่เกิดแล้ว
และนี่คือลุงสุรินทร์แม่นปะ
เกิดมาได้ลุงขายมาตั้งแต่เมื่อ
กำลังปอกหอมแดงอยู่
5 บาท 10 บาทแน่นุ่นมาแล้ว
ตั้งแต่ผมอายุเท่าไหร่
ฮะ
ตั้งแต่อายุเท่าไหร่จากที่ไหนเจ้า
ข้าวซอยไก่ครับ
หมูพาเพื่อนมาเที่ยวกัน
ข้าวซอยเนื้อครับ
คือเพื่อนขึ้นมาขึ้น
นี่ครับ
ขึ้นไปปีนเขา
เครื่องเคียงมันแบบนี้
เคยมากินข้าวซอยหรือยัง
เคยแล้วค่ะ
ดีละ
รถ
ไป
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 คนอิสลามอ่ะ สี่คนช่วยด้วยนะ
ใส่
แกถามว่า
ใส่หมด
ร้านก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
อิสลามที่ไหน เขาว่าดอยปุยมีอยู่เจ้าหนึ่งเขาก็เลยชี้มาแต่ โอ้จะเข้าที่นี่
แจ๋ว
บ้าน บ้าเข็มทิศบ้าวันนั้นเขา
ไปไหน
นี่
เขาบอกแล้วนะบอกว่าอยู่หน้าตรงไอ้สาวเนี่ยไปเนี่ยจะมีไอ้เข็มรถบอเลย
ดู GPS อ่ะ ร้านลุงสุรินทร์
เอาละครับ
ดู
ผมขอจด
ร้านที่มีวิวหลังร้าน
ข้าวซอยเนื้อ
โล่งๆเลยนะ
ข้าวซอยไก่ก่อนแล้วกันนะใส่พลังไปก่อน นะก่อนที่เราจะเดินทางต่อสู่จุดวิว3และดอยหัวหมูนะครับช่วงนี้กับไอทีแบนกับล็อกนอกซ้ายกันมานึบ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 แล้วนะครับภาวนาอย่าให้มันมากกว่านี้นะครับ
ไม่มีไก่
จะห้าวแล้วครับ
ลุงโชว์
ห้าวแล้วครับ
อ๋อไม่มีไก่ อันนี้ ดอยปุยไปไม่ไก่นี่จะกิน
สายข้าวซอยนะท่านต้องมาลองนะครับผมมาเชียงใหม่ต้องขึ้นมาดอยปุยเลยนะครับ
ไก่ทั้งนี้นอกจาก
ครับไปตามกันครับ
เดินไกลเดินไกลเดินไกล
อย่าลืมไปล้างแอร์พัดลมด้วยนะครับ พัดลมบอก
แน่นครับ
ที่นี่วิว3ครับ
ครับ
นี่ก็จะไปขุนช่างเคี่ยน
แม่ครับ
เครื่องประดับ
วันไหน
นี่ก็พลอยประจำวันเกิดใช่ไหมครับ
ทะลุผาเงียบมาแล้วกันเนี่ย สุดยอดแต่ สุดยอดแต่ครับ ไม่ตอน ไปเลยครับ ผมต้องลงมาครับ
ดาวหิวลงไปเลยครับ โอ้สุดยอด สุดยอดมาก
มาครับเปลี่ยนกล้องครับไปครับอย่าไวนะครับ ผมตามไม่ทันนะครับ สวยไหมครับ มีกองเชียร์ด้วยครับ
ยินดีค่ะ เก่งมากเก่งมากนะคะ
สุดยอดจริงๆ
ได้ครับผม โอเคครับ
หยุดก่อน
ถึง จุดชมวิวดอยหัวหมูแล้วครับณตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ดอยหัวหมู บรรยากาศดีมากเลย ในเวลาบ่ายสามกว่าๆจะบ่ายสอง แม่นก่อน
บ่ายโมง46
บ่ายโมง บ่ายโมง บ่ายโมงกว่าๆจะบ่ายสองไม่ใช่บ่ายสามกว่าๆจะบ่ายสองอู้จะได้เดีย แล้วกับบรรยากาศแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สุดยอดมากอยู่บนนี่แบบบ่ฮ้อนนะเนี่ย คือถ้าบอกวิ่งมาจนเหือแตกเหือแตนนี่คือว่ามายืนแบบนี้คือหนาวแล้วเนาะถ้ามาเฉยๆนะหนาวแล้ว
ลมนี่ โชย เสียงดัง
ฟังเสียงเนี่ย เสียงลมมันดังเหมือนเนาะ เนี่ย
เสียงรถเมล์เลยนะ
เนาะ เสียงแบบน้ำตกใส่น้ำตกซ่าๆดังๆหรือว่าเสียงคลื่นซัด
ตกใจ
เนี่ยเนาะ เนี่ยนี่คือเสียงลมนะเป็นช่องลม ไปเดี๋ยวเราวิ่งลงกันไปครับ
ค่อยลงแล้วกันนะ ITB ถามหา
คือแต่ละคนนี่ก็พยายาม save หัวเข่า save เนี่ยนะครับเพราะว่า ITB มันมานิดนิดจิ๊ดจิ๊ดจัดจัดนะครับ ไม่อยากให้มันมาทุกจังหวะของการยกเท้านะครับ ถ้าแบบนั้นนี่ก็มันจะหมดสนุกในการวิ่งเลยนะครับ คือตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเจ็บๆแกนๆนะครับ แกนๆก็ต้อง save มันไว้หน่อย เพื่อให้มัน ไปถึงจุดหมาย นะครับ ด้วยความสุขนะครับ ไม่งั้นมันจะทรมาน ของผม IT band ข้าง ซ้ายนะครับ ผมข้างซ้าย เนี่ยถ้าขึ้นมานี่คงจะ ไม่ผดนะครับ ไม่ผดแน่นอน ผมต้องโดน IT band กินก่อนแน่ๆ นี่ดีที่เป็นขาลงนะครับ ขาลงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เจอ IT band นะครับ ส่วนมากผมเจอขาลงนี่แหละ นั่น นั่น มาแล้วมึงเฮ้ย เอาละครับ ขากลับลงจากขุนช่างเคี่ยนนะครับ กับเส้นทางข้างโรงเรียนนะครับ ลงทะลุวังบัวบานประมาณ6 กิโลกว่านะครับ ตอนนี้มาสะสมระยะทางจาก ลานคูบา ถึงขุนช่างเคี่ยนนี่ก็ประมาณ30แล้วเนาะ
ครับ
<coughs> น่าจะได้30 <coughs>
ประมาณ 30 โลละ
โล 30 โลเพราะว่าลงไป บ้านมงดอยปุยอีกนะครับ กลับขึ้นมาอีก ขึ้นไปดอยหัวหมูนะครับ แล้วจะลงจากนี้ไปอีกประมาณ 6-7 กิโลนะครับณเวลาประมาณบ่ายสามกว่า <laughs> บ่ายสามกว่า ผมกดก๊อกที่2ตอนนี้มัน11 กิโลกว่า เพราะว่าไปกดเมื่อกี้ไปกดบันทึกไว้ช่วงหนึ่งแล้วไปกันครับไปกันครับ ไปเลยครับ ไอทีแบนผมมาใช้เล่นนะครับ ใช้ย่อยเลยนะครับ เซนี่นี่วันข้างหน้านี่ครับฝุ่นโคตรๆ นะครับเราทะลุออกมาถึงวังบัวบานนะครับ ข้ามห้วยมาเลยครับข้ามห้วยแก้วมา โผล่ตรงน้ำตกห้วยแก้วนะครับตรงนี้นะครับ น้ำตกห้วยแก้วตรงนี้นะครับ อาการก็คือ ในที่แบน ขา ซ้ายเข่าซ้ายไว้เต็มๆนะครับ เราทะลุมาตรงนี้นะครับ จากฝั่งนู้นนะครับ ข้ามมาฝั่งนี้นะฮะป้ายน้ำตกห้วยแก้ว อย่างเดี้ยงครับ
มันหนึ่งมันอยู่ใต้ถังมัน
โอ้ ใช่
ถึงแล้ว
ทะลุออกมาถึงแล้ว เรายังไม่กด stop นะครับ เท่าไหร่ครับกี่กิโลครับถ้าดู Strava แล้วเท่าไหร่ครับ
สตาว่าอยู่ที่
กี่
36.8 กิโล
อันนี้เป็นล็อกตายเลยรู้เนี่ย มัดเชือกไว้เลยรู้เนี่ย สามเท่าไหร่หรอ
36.8
36.8 37แล้วเนาะ
ครับ
38นั่นแหละครับ ทะลุมายังบ้าน ชุมชนน้ำตกห้วยแก้วนะครับ ออกข้างลานครูบา โอ้ย กลับถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับเมื่อเช้าเราเริ่มกันที่นี่นะครับ เราเริ่มกันตรงลานครูบานะครับตอน6 โมง เช้า กลับมาถึงอีกทีก็6 โมงเย็น วันนี้ หลงป่าทั้งวันครับ ระยะทางลานครูบาดอยสุเทพภูพิงดอยปุย ดอยหัวหมูขุนช่างเคี่ยน ลงวังบัวบานครับ โอเคครับ สวัสดีสวีดัสครับ โชคดีเป็นของทุกท่านครับ ครูบาเจ้าศรีวิชัยปกปักรักษาครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับกรุณากด ติดตามกด Subscribe กดแชร์ด้วยครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันนะครับผมโอเคครับ